โอเคนะคะ วันนี้เจ๊อ้อยจะมาสอนในการทำผ้าปิดจมูก แต่ว่าวันนี้จะมาแบบแบบใหม่ก็คือจะเอาเสื้อกล้ามเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นของลูกชายที่เจ๊อ้อยซักแล้วมันก็สะอาดแล้วนะ ซักแบบสะอาดเลยหลายรอบเนาะ เสร็จแล้วทีนี้ มันก็ทำง่ายๆ เพราะว่าคนทุกคนบางทีมันก็มีเสื้ออยู่แล้ว เราก็วิธีทำมันก็จะมีเสื้อ เสื้อกล้ามกับไอ้ นี่ หนังยาง สองเส้นนะคะ แล้วเสื้อกล้ามเนี่ยมันจะมีตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะเอามาพับให้มันเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมไอ้ตรงก้ามตรงเนี้ยมันก็จะดัดเป็นสี่เหลี่ยมพอดีเตะ โอเคนะคะ อันนี้เราเรามาทำกันดู น่า นี่ อันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมตึ๊บ สี่เหลี่ยมแล้วนะตอนนี้นะ เพราะว่าเราเอามาเป็นสี่เหลี่ยมละ เสร็จแล้วเราก็พับตรงส่วนนี้ ขึ้นมาครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ครึ่งหนึ่งเลย นี่ แล้วเราก็จะได้มาเป็นสภาพแบบนี้ เนาะ แล้วก็หนังยางที่เราเตรียมไว้ ตรงนี้ เราก็จะเอามาสอดเข้ามุม ตรงนี้นะ แล้วก็จัดให้เขาเป็น สี่เหลี่ยม ให้มันเท่ากันนะ นี่นี่อีกเส้นหนึ่ง แล้วก็เอามาไว้ฝั่งนี้ โอเคนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้มาในสภาพนี้ นี่คือหนังยาง หนังยาง หนังยาง นี่คือหนังยาง อ่า แล้วเราก็จะเอาสองฝั่งนี้มาชนกัน นี่ ชนกัน ชนกันนะคะ แล้วไอ้ตรงนี้ไปสอดตรงนี้ ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเย็บด้วยนะ ไม่ได้เย็บเลย เนี่ยไม่ต้องเย็บไม่ต้องอะไรเลย เสื้อก็สามารถเอามาใส่ได้อีก แต่เราต้องซักให้สะอาดแค่นั้นเอง นี่เจ๊อ้อยจะทำมันก็จะเป็นได้ใน รูปแบบนี้ เนาะเสร็จแล้วเราจะมา ลองใส่กันดูว่ามันจะได้ไหม นี่ก็จะได้กางเกงสภาพแบบนี้ มันก็จะจะใช้ได้อยู่นะ เพราะว่า เราก็จะได้ประหยัดเงินด้วย ไม่ต้องไปนั่งซื้อ ถ้าของเรามีอยู่ในบ้านอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรา เพียงแต่ว่าเราเนี่ย ซักให้มันสะอาดซะก่อน แล้วเราก็เอามาทำดู เราก็ไม่ต้องไปนั่งเสียเงิน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ของมันแพงเนาะ แล้วก็ ช่วงโควิด คนก็จะสตังค์ แบบว่าเออต้อง save save กันหน่อยเนาะ เพราะว่าเงินมันหายากตอนเนี้ย แล้วอันไหนที่เรา ทำเองได้เราก็ทำ ช่วยเหลือตัวเองก่อนนี่ โอเคเนาะ ถ้าใครชอบก็ทำตาม ทำตามก็ได้ ได้ทำแค่นี้ นี่ ก็จะเป็นแบบเนี้ย นี่ก็คือเสื้อของลูกนะ <laughs> เสื้อของลูกชาย แต่ว่าเจ๊อ้อยเอาไปซักมาละ มันก็สะอาดสะอ้านแล้วด้วย ก็เลยเอามาทำให้ดูกันว่าเออ เราก็สามารถที่จะเอาเสื้อของเรามาทำได้นะ โดยที่ไม่ต้องไปเย็บ เลย มันมีของมันมีอยู่แล้ว แล้วก็สามารถจะออกข้างนอกได้ พอสักพอออกข้างนอกกลับมา เราก็เอาออกไป เอาออก เอาออก แล้วก็เอาเสื้อ ไปซักนะ ต้องซักนะ ซักสักสองรอบก็ได้ ซักให้มันสะอาด แล้วก็มา พอจะออกไปข้างนอกอีก แล้วก็มาทำแบบเดียวกันนี้อีกเนาะ มันก็คือ ง่ายๆ แบบไม่ต้องไปนั่งเสียเงินให้มัน แล้วก็บางทีก็ เรามีเสื้อของเด็กเราก็เอามาทำได้เหมือนกันนะคะ ให้ให้เด็กใส่ อันนี้เสื้อของลูกมันจะตัวใหญ่ไปหน่อย <laughs> มันก็จะไปตามไซส์ อันนี้ลูกถ้าจะอ้วนไปนิดนึง <laughs> ลูกลูกชาย ก็ เอาตามนี้เนาะ คือ แต่อ้อยก็สอนละ แค่เอาเข้าไปอย่างละครึ่งเดียวเอง อย่างละครึ่งเดียวเนาะ มันง่ายๆอ่ะ มันไม่ต้องไปนั่ง ทำอะไรที่มันต้องมา ยุ่งยาก แค่นี้เอง ก็ทำดู แต่ว่าหนังยางนี้ก็คือ บางที ลูกชายเขา มีไอ้ ไอ้สีฟ้าๆไง สีฟ้าๆที่ลูกเขา ซื้อมา แล้ว ทีนี้เจ๊อ้อยก็ ก่อนที่เขาจะทิ้งก็ไปตัดเอา แต่ว่าเราต้องไปซัก ซัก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 หลายๆรอบหน่อย <laughs> ซักซักหลายรอบหน่อยนะ เพื่อให้เชื้อโรคมันหายไป แล้วก็เอาตรงเนี้ย มาใส่หูเราใหม่ เราก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกันตัวเนี้ย แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเอายางยืดกางเกงก็ได้นะ กางเกงเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วอ่ะ ยังจะทุกคนมันจะต้องมียางยืด ใช่ไหม เราก็เอากางเกงเก่าๆนั่นแหละ ที่เราจะทิ้งอ่ะ เราก็เอายางยืดตัวนั้น เอามาทำให้มันมัดให้มันเป็นกลมๆ แล้วเราก็เอามาใส่ นั่นก็ ก็ ก็ได้เหมือนกัน เนาะ โอเค คลิปนี้นี่ ลองเอาไปทำกันดูเนาะ ว่ามัน จะเป็น คือ คือก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะ ที่แบบว่าเราเอาของที่บ้านของเราเนี่ย มาทำ แล้วก็เอามา เราก็เอามา ใส่ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินเนาะ เราก็จะต้องได้ ประหยัดเงิน เราก็เจ๊อ้อยก็เหมือนกัน เงินไม่มีเราก็เอาอย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปอายคนอื่นเขา เพราะว่าเราเนี่ย แค่ เราปลอดภัยก็พอ ไวรัสไม่เข้าจมูกเรา เพราะว่าไวรัสโควิดมันเป็นอะไรที่มันอันตรายใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็กลัว เราก็กลัวกันออกข้างนอกเราต้องมีผ้า ไปที่ไหนเราก็ต้องมีผ้าปิดจมูก บางคนก็หาซื้อไม่ได้ เพราะว่าอยู่ไกลใช่ไหม แต่ว่าเราก็สามารถที่จะทำเองได้ โดยที่ เอาของที่บ้านเรานั่นแหละ เสื้อกล้ามอะไรก็ได้แล้วแต่ก็เอามาทำ เสื้อกล้ามผ้าเช็ดหน้าได้หมด เนาะ ก็เอาไปทำกันดู เจ๊อ้อยก็ทำแบบนี้แหละ ออกไปข้างนอกปุ๊บ เจ๊อ้อยก็เอามาซัก ซักสองรอบนู่นน่ะ <laughs> เพื่อไม่ให้ไอ้ไวรัสมันอยู่ข้างใน ซักให้มันสะอาด แล้วก็จะสีสันอะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีขาว สีอะไรก็ได้แฟชั่น แฟชั่น เดี๋ยวนี้ต้องมีแฟชั่นกันหน่อย ก็คือลองไปทำกันดูเนาะ ว่า อืม มันก็ดีนะ ใช้ได้ นี่เราก็ไม่ต้องไปนั่งเสียเงินนะ ก็เจ๊อ้อยก็ทำให้ดูฝากคนฝากไว้เนาะว่าเผื่อใครอยากจะทำโดยที่ไม่ต้องเสียเงิน งั้นแค่นี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้า